สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับนิ้งค่ะ
บอมครับ
พบกับเราในช่อง The Ning Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูสลัดโรลผจญภัยกันค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้นะคะ มียกไหม อันนี้คือผักกาดหอมนะคะ หรือว่าผักสลัดนั่นเองค่ะ อันนี้คือแตงกวา แครอทนะคะ แล้วก็ปูอัด หมูยอ แล้วก็ไส้กรอก อันนี้คือไส้กรอก แล้วก็น้ำสลัดค่ะ อันนี้เราซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยจากแมคโครนะคะ แล้วก็สุดท้ายขาดไม่ได้ก็คือแป้งโรลค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบต่างๆเลยนะคะ อันนี้คือแตงกวาค่ะ 1 ลูก อันนี้1 ลูกนะคะ ลูกเล็กไปหน่อยหนึ่ง เราจะหั่นครึ่งก่อน โอ้มีด
อุ้ย ไปหาหมอซะมั้ง
หั่นครึ่งก่อน แล้วเราก็แบ่งอันนี้เป็น4ส่วนค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ไม่ต้องใหญ่มาก กะเอา ถ้าแตงกวามีสีแดงก็ไม่ต้องแปลกใจ
เพราะว่าเลือด
เลือด
อันนี้ไหมอีกทีนึงไหม
ได้
มันเป็นอย่างนี้ดีไหม
อีกทีก็ได้ อันนี้เราเดี๋ยวเราจะลวกกันนะคะ แล้วก็เราก็มีหมูยออีก
แล้วอันนี้ก็เราก็จะลวกเหมือนกันนะ
บอกแล้ว
อ่ะ เอารวมเลยนะ
จ้ะ ยังไม่หั่นปูอัดก่อน
ข้ามกันไปแล้ว นี่
แล้วมีมีดทำไมไม่หั่นให้มันขาดอ่ะอะ <laughs> จะใช้ไหมมีดอ่ะ นี่อย่างวะ นี่นะคะ ผักของเราเสร็จแล้ว
อะไรเงี้ย
สวยงามมาก
สั้นๆไง
ก็หั่นสีไปจะโชว์ผ้า
เลยเลยชวนเลย
สวยมากอะ สีสันคือแบบได้ รสชาติก็น่าจะได้เพราะว่าทุกอย่างคือสำเร็จมาหมดแล้ว
อร่อย
อยู่แค่อะไรนะฝีมือการห่อ ชึบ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  ไปดูมาแล้วอันนี้เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลวกกันค่ะ
ขอน้ำหน่อยครับ
ค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไส้กรอกพวกไส้กรอกปูอัดแล้วก็หมูยอไป ลวกเอามาลวกแล้วก็ตักน้ำก่อนนะคะเอามาไว้แช่แผ่นแป้งค่ะ จานนี้เราอะ ไม่มีจานแล้ว ไม่จานนี้เราเอาไว้
อ๋อ
นี่ค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ค่ะ อันนี้ได้น้ำแล้วนะคะเราก็เอาหมูยอ ทุกอย่างเทใส่ลงไปในนี้เลยค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไปลวก ยังไงดีวะ
ค่อยๆนะ
ร้อนอยู่ ได้แผ่นแป้งมันชื่อว่า แผ่นแหนมเนือง
อืม
สลัดโลปอเปี๊ยะซูชิมันได้หมดเลยไง
อ๋อ
สลัดโลก็ได้
ตกใจมาแหนมเนืองอะไร
<laughs> แล้วก็แช่นะคะ แช่ไปเลยทั้งแผ่น
นานไหม
2 ชั่วโมง
มืด
ประมาณเขาบอกว่า3 วิอ่ะ เขาบอกเท่าไหร่อ่ะ ไม่ดี เนี่ย
3 วิหรือ3 นาที
อยู่ไหนก่อนหา
อ้าว
อยู่ไหนว่าที่อ่านเนี่ย5 วินาทีแช่น้ำอุ่น5 วินาที
อ้าวพอ
ไม่ขึ้นหยิบไม่ดู นี่นะคะได้มาแล้ว ไม่มี station ม้วนเลยอ่ะ เอาเท่านี้ก่อนเนาะ ทุกคน แล้วก็
ต้องเป็นสองด้านใช่ไหมเฮ้ย
ได้สองด้าน
ตรงนี้ แล้วก็หั่นครึ่ง
อย่าเบาหลาย
ก็ดูมาเหมือนกัน
นี่นะคะใส่ผัก โอ้ย ใส่ผักก่อน ใส่แครอท
ปูอัด
เดี๋ยวก่อนปูอัดอะ
ไม่ชอบกินอ่ะ
แล้วก็
ทำไมผักเยอะอ่ะ
แตงกวา สลัดโหลไม่รู้อะ เกี่ยวอะไร เดี๋ยวก่อน อย่าดื้อว่ะเราดูกันมาคนละสำนักอะ นี่นะคะแล้วก็ม้วนอย่างนี้ปูอัดใช่ไหม
อ้าวอ๋อเอาปูอัดใส่ทีหลังเหรอ
ให้มันอย่างนี้ให้มันสวยอย่างนี้ให้มันเด่น
มันเด่นดัง
เด่นดังเห็นไหม นี่เนี่ย
โชว์โชว์หน่อย
เราก็จะได้มาอย่างนี้ จิ๊บ เราไปตัดเอา นี่นะคะแล้วก็ ทำการ หั่น นี่ ตึ๊ดตึ๊ดนี่เราก็จะได้สองคำตึ๊ดแล้วก็บางเอ้ยไม่ใช่
นี่อันนี้ก็ได้ทิ้งก็ได้
ไม่มีจานอ่ะ
ฝากไว้ก่อน
นี่เอาผักใส่นี้เอ๊ะเอาใส่นี้ไว้ก่อนเนาะ
เออ
เราค่อยจัดจานทีหลังเดี๋ยวเรามาจัดจานกันทีหลัง
โอเค แล้ว
นี่ไง
ตัดออกแล้ว
เอาไปข้างนอกมันจะข้างนอกจาน ไม่ได้หรอทำไมอ่ะ
ไม่ หิว อ๋อ เอาไส้กรอก พี่ครับ ไส้กรอกชิ้นใหญ่มาก
ทำไข่นะ
รวย
ต้ม หนึ่ง
เนี่ยไม่เอาไปเรารู้
ใช่ต้องตักให้แล้ว
ให้เขาช่วยไหม
มันไม่มีอันนั้นอ่ะ อันนี้นะคะเราเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เทน้ำสลัดเรียบร้อย
เห็นไหม
เห็นไหมอ่ะ โหขาวหมดเลย beauty blogger ดิ เออ นั่นแหละ มา เดี๋ยวเรามากินกันนะคะมากินด้วยกันค่ะ นี่จ้า
เอาใส่อะไรอุ้ยทำไมเขาเจอผักมือเขาไม่ดีเหรอ
<laughs> กินเลยหยิบอันไหนต้องกินอันนั้นไม่ได้ไม่ได้
มาเอา
ไม่ได้
เอาตอนนี้ก่อนเนาะทำตอนนี้ก่อน
อะไร
ทำอย่างนี้เหรอ
ทำไปแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอ้โหน่ากินมากอ่ะชนก่อนชนก่อนชนยังไงดีชนยังไงดี
นี่เหรอ ชนตูด
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงเป็นไงชน
ตุ่ม
มาหนึ่งสองสามตุ้ม
โดนยิงอ่ะ จะเล่นนะ
ไม่ต้องเลือกดีๆแล้วต่อไปอ่ะ
น้ำสลัดอร่อยค่ะ ไปซื้อได้เลยที่แมคโครสำเร็จรูปแล้ว ง่ายมาก อร่อยอ่ะ ไม่อร่อยสิแปลกนะ ครบ
นี่นะทุกคน โอ้เจอไม่เจอปูอัดเลย มือไม่ดีเลยทุกคน เจอแต่ผัก
มันผักหมดทั้งทุกอัน
เนาะ
บ้ามัน อิ่มได้นะ เป็นเมนูลดความอ้วนที่แบบดีเลยอะเนาะ
ใช่
อะไรต้องมีเสียง
ตุ้ม น้ำสลัดแน่นๆ ขอเล็งก่อนนะทุกคน
เขากินคำใหญ่มากอะเคี้ยวเหนื่อย
ปูอัดนะครับ
ได้แล้วนะ
เพิ่งเจอ
ผักออกมั่งนะ เยอะมากอะ ขออนุญาตเอาออก แน่นไปอะ
ครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ ต้องทำยังไง
ยังไง ใช่ กินไปไม่กี่ชิ้นแบบอิ่มอะ ยังไง อืม ช่วย
หมดแล้วนะคะ นี่ อันนี้มีเศษผักมันหล่น จากที่เราแบบม้วนไม่แน่นนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปทำให้พ่อกับแม่กินกันต่อในบ้านนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์
<laughs> กด Subscribe ให้ช่อง The Ning Channel ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ